เราดูการขนส่งผู้ป่วยทางอากาศไปแล้ว มาดูทางน้ำกันบ้างนะคะ โดยเรือเร็วจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก นะคะ ได้รับเด็กอายุ แปด ขวบบ้านสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งน้องคนนี้นะคะมีไข้สูงและหนาวสั่น ส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลสบเมยเป็นการเร่งด่วนค่ะ ทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก นะคะ ได้รับการประสานจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสบเมยค่ะ ว่ามีผู้ป่วยอาการไข้สูงหนาวสั่นสับสนพูดจาไม่รู้เรื่องและชักเกร็ง จึงจัดเรือเร็วปฏิบัติการพร้อมพลขับนะคะ แล้วก็นายสิบพยาบาล รับผู้ป่วยที่เป็นเด็กชายอายุ แปด ขวบ จากท่าเรือบ้านสบเมย มาจนถึงท่าเรือบ้านแม่สามแลบตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
โดยมีรถรถนะครับจากโรงพยาบาลสบเมยมารับตัวผู้ป่วยเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลสบเมยต่อไป ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ทหารพรานในพื้นที่ห่างไกลช่วยประชาชนในยามวิกฤตฉุกเฉินครับ